หรือว่าท่านท่านอยากที่จะอยู่เบื้องหลังมากกว่า
ท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านไม่ได้ปิดบังหรืออะไรนะครับท่านปฏิบัติภารกิจอยู่ตลอดแต่ว่าเพียงแต่ว่าในงานที่ท่านต้องปฏิบัติเนี่ยท่านก็ท่านก็ปฏิบัติออกมาทุกครั้งนะครับเพียงแต่ว่าในการสัมภาษณ์หรือต่างๆท่านเคยที่ท่านเคยพูดคุยกับน้องๆนักข่าวตั้งแต่วันแรกที่ท่านรับตำแหน่งท่านบอกว่าท่านอาจจะไม่พูดไม่แต่ว่าท่านพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับท่านถึงตั้งทีมสื่อสารองค์กรแล้วก็มีทีมของพี่ต๊อดซึ่งเป็นทีมโฆษกนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับทีมโฆษกค่อนข้างมากนะครับท่านก็จะลงมาดูเองแล้วก็ท่านก็จะให้ข้อมูลต่างๆนะครับท่านถึงบอกว่าการสื่อสารเนี่ยมันมีหลายวิธีการมีหลายช่องทางนะครับแต่ว่าด้วยบุคลิกหรือว่าการปฏิบัติของท่านเนี่ยท่านอาจจะไม่สามารถที่จะลงมาได้มากนักนะครับแต่ยืนยันว่าผู้บัญชาการทหารบกท่านให้ความสำคัญในเรื่องนี้ครับ
หรือว่าท่านท่านอยากที่จะอยู่เบื้องหลังมากกว่า
ท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านไม่ได้ปิดบังหรืออะไรนะครับท่านปฏิบัติภารกิจอยู่ตลอดแต่ว่าเพียงแต่ว่าในงานที่ท่านต้องปฏิบัติเนี่ยท่านก็ท่านก็ปฏิบัติออกมาทุกครั้งนะครับเพียงแต่ว่าในการสัมภาษณ์หรือต่างๆท่านเคยที่ท่านเคยพูดคุยกับน้องๆนักข่าวตั้งแต่วันแรกที่ท่านรับตำแหน่งท่านบอกว่าท่านอาจจะไม่พูดไม่แต่ว่าท่านพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับท่านถึงตั้งทีมสื่อสารองค์กรแล้วก็มีทีมของพี่ต๊อดซึ่งเป็นทีมโฆษกนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับทีมโฆษกค่อนข้างมากนะครับท่านก็จะลงมาดูเองแล้วก็ท่านก็จะให้ข้อมูลต่างๆนะครับท่านถึงบอกว่าการสื่อสารเนี่ยมันมีหลายวิธีการมีหลายช่องทางนะครับแต่ว่าด้วยบุคลิกหรือว่าการปฏิบัติของท่านเนี่ยท่านอาจจะไม่สามารถที่จะลงมาได้มากนักนะครับแต่ยืนยันว่าผู้บัญชาการทหารบกท่านให้ความสำคัญในเรื่องนี้ครับ